ซุปมะเขือเราก็เสร็จแล้ว โอเค หอมมากๆเลยอ่ะ ถ้าใครหิวข้าวนี่นะ เฮ้ย ไม่อยากจะคิด ไม่อยากจะคิด หน่อไม้ ถั่วพู วันนี้ข้าวเยอะหน่อย รู้สึกหิวมากๆโอ้ย อาหารเราพร้อมแล้วค่ะ ซุปมะเขือ มีผักจิ้ม มีไข่ต้ม เฮ้ย หิวมากๆเลย หิวเพราะอะไร น้ำปลาร้าเวลาต้มเนี่ยมันหอมไง อืมความหิวไอ้เนาะ มันทำให้เรากินข้าวอร่อยขึ้นก็ทำซุปมะเขือแบบ ที่เขาทำทั่วๆไปอะค่ะแต่ไม่มีใบสะระแหน่ใส่นะ ปาริดาไม่ค่อยชอบเท่าไหร่อืมอืมมะเขือจิ้มมะเขือเอาเอาของดีมีประโยชน์ ใครที่ทานข้าวไม่อร่อยนอนไม่หลับ เห็นปาลิดากินก็อาจจะนึกอยากอ่ะ อร่อยแล้วกินง่ายมากๆเลย ทานผักได้เยอะขึ้น หน่อไม้เขานี่คุณภาพดีดี ก็ไปเอามาจากอีสาน หอม อืม ถั่วพูนี่เข้ากันเข้ากันนะ ลาเพื่อนๆก่อน เดี๋ยวมาทานต่อ ขอบคุณมากๆนะคะที่มาเยี่ยมชม ขอให้ได้รับความสุขความเพลิดเพลินเจริญใจ กินข้าวอร่อยนอนหลับทุกๆท่านนะคะ ความสุขเกิดได้จากอาหารหลัก ห้าหลักสิบของเราเนี่ยนะ นะ Thanks so much my friend. Thanks again for your support. See you next video. Bye bye.